ถ้าจะพูดถึง High School Memory น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่ามันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต พอจะพูดถึงชีวิตม.ปลาย มันจะมีอยู่สามสิ่งใหญ่ๆด้วยกันที่เราจะได้นอกจากความรู้ก็คือ เพื่อน สังคม และก็ความรัก อันดับแรกผมขอพูดถึงความทรงจำเกี่ยวกับเพื่อนสมัยมัธยมปลายที่พบเจอก่อนกันแล้วกันนะครับ ตอนผมเข้าเรียนมัธยมปลายใหม่ ผมได้พบเจอเพื่อนที่แตกต่างกันออกไป บางคนเป็นเด็กกิจกรรมชนิดที่แบบว่ากิจกรรมไม่เคยขาด บางคนก็เป็นเพื่อนสายเมคอัพแต่งหน้าจัดๆ บางคนก็เป็นสายเล่นกีฬาไม่ขาด บางคนก็เป็นคนที่ชอบดูดบุหรี่ เจอกันที่ห้องน้ำ อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ ส่วนต่อมาก็คือสังคม ซึ่งพอเราขึ้นม.ปลายมา เราก็จะมีการรับน้อง เล่นน้องรหัสพี่รหัส แล้วก็มีการเล่นกีฬาสี คือคนที่เป็นสตาฟก็คือนักเรียนชั้นม หก การเป็นสตาฟเป็นอะไรที่เหนื่อย คือนักเรียนที่เป็นร้อยๆจะมาทนแย่งชิงขนมปี๊บ ซึ่งการเล่นกีฬาสีส่วนใหญ่จะโฟกัสที่สแตน เชียร์ลีดเดอร์ ขบวนพาเหรด อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ ในส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องความรักนะครับ ชีวิตมัธยมปลายการมีแฟนในวัยเรียน เป็นอะไรที่ดูสดใสมากครับ จากคนที่ไม่เคยไปโรงเรียน ไม่ชอบไปโรงเรียน ไม่ชอบทำกิจกรรม ก็จะไปโรงเรียนมากขึ้น แล้วก็คนส่วนใหญ่จะมีการไปพบแฟนหลังพักเที่ยงเป็นประจำ แล้วก็หลังเลิกเรียน นักเรียนที่ชอบไปส่งแฟน ก็จะไปส่งแฟนไปยืนรอแฟนหน้าโรงเรียนเป็นส่วนมากครับ ครับ อันนี้ก็ขอจบการนำเสนอสำหรับ High School Memory หรือว่าความทรงจำสมัยมัธยมปลายนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับผม